สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอประกอบการสอนบทเสริมบทที่ 2 เรื่องชนิดคำในภาษาไทย ก่อนอื่นเรามารู้จักคำไทยทั้ง 7 ชนิดกันก่อนนะคะเด็กๆ ชนิดที่ 1 คำนาม ชนิดที่ 2 คำสรรพนาม ชนิดที่ 3 คำกริยา ชนิดที่ 4 คำบุพบท ชนิดที่ 5 คำวิเศษ ชนิดที่ 6 คำสันธาน และชนิดที่ 7 คำอุทาน คำในภาษาไทยชนิดที่ 1 คำนาม คำนามหมายถึงคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ และอาการต่างๆ คำนามแบ่งออกเป็น 5 ประเภท ได้แก่ ประเภทที่ 1 สามัญนาม ประเภทที่ 2 วิสามัญนาม ประเภทที่ 3 ลักษณนาม ประเภทที่ 4 สมุหนาม ประเภทที่ 5 อากาลนาม คำในภาษาไทยชนิดที่ 2 คำสรรพนาม คำสรรพนามหมายถึงคำที่ใช้แทนคำนามที่อยู่ด้านหน้า ใช้คำสรรพนามแทนจึงจะได้ไม่ต้องใช้คำนามนั้นซ้ำอีก คำสรรพนามแบ่งออกเป็น 6 ประเภท ได้แก่ ประเภทที่ 1 บุรุษสรรพนาม ประเภทที่ 2 ปริจฉาสรรพนาม ประเภทที่ 3 วิภาคสรรพนาม ประเภทที่ 4 อนิยมสรรพนาม ประเภทที่ 5 นิยมสรรพนาม และประเภทที่ 6 ประพันธสรรพนาม คำในภาษาไทยชนิดที่ 3 คำกริยา คำกริยาหมายถึงคำที่แสดงการกระทำของภาคประธาน คำกริยาแบ่งออกเป็น 4 ประเภท ได้แก่ ประเภทที่ 1 อกรรมกริยา ประเภทที่ 2 สกรรมกริยา ประเภทที่ 3 วิกตัตถกริยา หรือกริยาอาศัยส่วนเติมเต็ม และประเภทที่ 4 กริยานุเคราะห์ หรือกริยาช่วย คำในภาษาไทยชนิดที่ 4 คำวิเศษ คำวิเศษหมายถึง คำที่ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือขยายคำวิเศษด้วยกัน คำวิเศษแบ่งออกเป็น 6 ประเภท ได้แก่ ประเภทที่ 1 ลักษณะวิเศษ ประเภทที่ 2 กาลวิเศษ ประเภทที่ 3 สถานะวิเศษ ประเภทที่ 4 ประมาณวิเศษ ประเภทที่ 5 ปริจฉาวิเศษ และประเภทที่ 6 ประติชญาวิเศษ คำในภาษาไทยชนิดที่ 5 คำบุพบท คำบุพบท หมายถึง คำที่ใช้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำกับคำ คำบุพบทมีหน้าที่ดังนี้ 1. นำหน้าคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือคำวิเศษ 2. ใช้บอกความเป็นเจ้าของ 3. บ่งบอกตำแหน่ง สถานที่ และข้อ 4 เชื่อมคำกับคำ คำในภาษาไทยชนิดที่ 6 คำสันธาน คำสันธานหมายถึง คำเชื่อมระหว่างประโยคหน้ากับประโยคหลัง คำสันธานแบ่งออกเป็น 4 ประเภท ได้แก่ ประเภทที่ 1 คำสันธานให้ความหมายคล้อยตามกัน ประเภทที่ 2 คำสันธานให้ความหมายเป็นเหตุเป็นผลกัน ประเภทที่ 3 คำสันธานให้ความหมายขัดแย้งกัน และประเภทที่ 4 คำสันธานให้ความหมายเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง คำในภาษาไทยชนิดที่ 7 คำอุทาน คำอุทานหมายถึง คำที่ใช้แสดงอารมณ์ความรู้สึก คำอุทานมักจะมีเครื่องหมายอัศเจรีย์ต่อท้าย คำอุทานมีสองประเภท ได้แก่ ประเภทที่ 1 คำอุทานบอกอาการ และประเภทที่ 2 คำอุทานเสริมบท เอาละค่ะนักเรียน ตอนนี้เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะเด็กๆ